ยิ่งพรุ่งนี้ เป็นวันดี จริงๆมันดีทุกวันแน่ถ้าเรารักตัวเราเองอะ อธิษฐาน ตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะมีความรักกับตัวข้าพเจ้าเอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ไหมล่ะ เออ รักตัวเองเห็นใครก็รักฉันรักเธอนะจ๊ะในว่าในใจเลย เห็นไหนรักรักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บอะไรประมาณเนี้ย นึกเอานะไม่ใช่เล่นโทรศัพท์นะ ไม่ใช่นะ <laughs> เนี่ย มีความสุขนะจ๊ะ ก็ไม่ไม่นะก็อาจจะนั่นอยู่หรอก พอชินแล้วเนี่ย ชีวิตบวกเลยนะบอกก่อนนะ มันไม่รู้ว่าเรารักมันนะแต่มัน พอเรานึกไปเนี่ย ในอนาคต มันจับได้นะ เฮ้ย ยายนี่ดีเนี่ย ยายนี่คลื่นดีมากไม่รู้หรอกว่าเขา เขารักเราอะ แต่ว่าคลื่นที่ไปนะมันเป็นคลื่นที่ ความคลื่นของความรักอะคิดดูนะ คลื่นของความเบาคลื่นของความสบายคือคลื่นสัมพันธไมตรีที่ดีไง คลื่นเนี่ย มันก็เลยทำให้ ดูดีอ่ะ นี่เราไปไหนในอนาคตยิ่งแก่ยิ่งดูดีอ่ะ ใช่ไหม ที่แน่ๆคือแก่ช้าแน่นอนนะ ก็รักตัวเองนะ <laughs> ไม่คบอารมณ์ไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> แถมบันทึก จักรพรรดิ บันทึกไตรสรณาคมบันทึกบารมีหลวงปู่ บันทึกพรหมวิหารเข้าไป อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไป โมทนาบุญเข้าไปโอ้ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเนี่ย บวก ไม่ใช่บวกอย่างเดียวนะบวกบวกนะ บางคนบวกตั้งห้าตัว แรกๆก็บวกตัวเดียวอ่ะ บุญซ้อนบุญเข้าไปเลยอ่ะซ้อนซ้อนเข้าไปโอ้โหสุดยอดเลย เออเห็นนะฉันรักเธอนะจ๊ะประมาณนี้ โมทนาบุญด้วยนะจ๊ะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะจ๊ะในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตจนกว่าจะ สำเร็จ ใครไปก่อนใครนะจ๊ะอะไรประมาณนี้โอ้ยยาวเลย สอนสอนสอนไปเลยลองคิดดูนะ ทีนี้ชีวิตเราตลอดทั้งวันเนี่ยลองคิดดูนะนอนก็ได้บุญ เดินไปเดินมาก็ได้บุญ ถามว่าชีวิตคุณจะเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนนะจ๊ะ นั่น ท่านมีอาหารตามสั่งได้แล้วนะฮะ แต่จะท่านต้องพิจารณาสั่ง คือมันมีปัญญาอยู่แล้วล่ะ สั่งในสิ่งที่เขาทำได้ วิญญาณทำได้ เราไม่สั่งเวอร์เข้าใจไหม เอามาหกตัวนะจ๊ะเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาไม่ทำกันเขามีความรู้สึกอยู่ ใช่เขาก็เพียงแต่ตัวเดียวก็พอนะจ๊ะอีกตัวจะจะหาเองอะไรประมาณเนี้ย หรือสองตัวนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย โอ้ย สนุกพูดถึงอ่ะถ้าฝึกจริงๆอ่ะ หน้าก็จะรู้สึกเลยหน้าเนี่ย มันออกทางหน้าออกทางผิว บางคนนี่มาใหม่ๆผิวดำนะ พอนานขั้นหลายปีเขาผิวเริ่มเหลืองแล้ว เพราะไม่โดนแดดไง ก็อยู่ในถ้ำมันไม่โดนแดดไง ก็อยู่ห้องก็อยู่ถ้ำอยู่ห้องก็อยู่ถ้ำอยู่เต้นก็อยู่ถ้ำ แดดนานๆจะ ไปโดนทีลองคิดดูเนี่ยผิวเปลี่ยน ไหนจะสวดมนต์พุทธมนต์เข้าไปในจิตปรับไปที่ธาตุเอง อ้าวสีมันก็เปลี่ยนนะชมพูมั่งแดงเลื่อเลื่อมั่งโอ้ยผิวดี รับประกัน ใครมองก็ดีอ่ะ นี่ฝึกเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองโดยตรงเลยนะ ในอนาคตเนี่ย มีแต่คนห้อมล้อมนะยิ่งยิ่งมากเนี่ยโอ้โห ห้อมล้อมเลยโดยเฉพาะผีนะ คนนี่บางคนอาจจะ ไม่มากเพราะว่า ในอดีตไม่เคยเป็นใหญ่ไง มันก็ไม่มีพวก แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นใหญ่เพราะไปไหนก็แผ่ แผ่ให้วิญญาณด้วยแผ่ให้มนุษย์เนี่ย วิญญาณแน่แน่นอนเลยใช่ไหมเป็นสายใหญ่กับเขา โอ้เวลาสวดที่ไหน ไม่ว่าเขาอยู่ภูมิไหนเขาน้อมมาหมดแหละ เพราะในโลกมันเย็นมันเห็นหมดอะ อย่างข้างบนเนี่ยเขาเห็นเราหมดอะ ถ้าเราแผ่ทุกวันนะ ยกเว้นข้างล่างอะมันไม่ลงไป จาตุมพวกนาคคุดยักษ์กุมพันไปหมดแหละ พอเราสวดพร้อมกัน เขารู้จักเราหมดเลย ทีนี้เราไปเดี่ยวเนี่ย เขาก็รู้จักเรา ลองคิดดูเลย เออ ทนทนพิสูจน์หน่อยนะ ไอ้ที่พูดนะมันจริงไหมเนี่ยปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ถ้าท่านจริงนะท่านไปไหนท่านไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ บางทียังไม่คิดเนี่ยมาก่อนว่าจะคิดเนี่ยมาก่อน สิ่งตัวเองคิดเนี่ยมาก่อนด้วย นี่คือ นี่คืออธิบายหลวงพ่อว่าคำว่ากำลังของจิต ใหม่ๆคิด สองวันได้ ใช่ไหมล่ะ พอนานเข้าพอคิดปั๊บหนึ่งวันได้ พอนานเข้าครับคิด สามวิ หรือครึ่งวัน เออ นานๆเข้า <laughs> คิดปุ๊บได้ปั๊บอืมนานๆเข้ากำลังจะคิดมาแล้ว นี่คือกำลัง กำลังกำลังของจิต ประมาณนั้นแหละ เพราะหลวงพ่อตอนที่ฝึกกับท่านเนี่ย ยังไม่ ยังไม่ได้คิดเลยบอกเองไม่ต้องถาม ใช่ไหมล่ะ เพราะเราจะถามท่านว่า เองไม่ต้องถาม เองสวดไปก่อน ประมาณนั้นคือกำลังไงกำลังที่ท่านรู้นะ กำลังจิตเนี่ย คือจิตเป็นตัวรู้ใช่ถ้าเราฝึกอะ ถ้าเราไม่ฝึกมันจะไปรู้เรื่องอะไรอะกูมัวแต่ติดรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกายกูตัวมัวแต่ติด ติ๊กต็อก ติด ยูทูบ อะไรพวกเนี้ย เนี่ย มันก็มันก็รู้อยู่แค่นั้นอะ ไอ้ที่ตัวรู้ที่เรา สัมผัสเนี่ยมันรู้ไม่จริงพอมนุษย์ทำขึ้น มันจริงไม่จริงไม่รู้ใช่ไหมล่ะ เราก็เลยไปติดสมมุติเนี่ย ติดวัตถุ ถ้าเรามาสวดมนต์ล่ะ ติดพระล่ะ ติดไตรสรณคมล่ะ ติดพรหมวิหารจิตหลวงปู่ล่ะ ใช่ไหมจิตการอ่อนน้อมถ่อมตนล่ะติด ติดความรักล่ะ ติดความดีล่ะติดความเพลินล่ะ มันจะเป็นความรู้สึกยังไง อ่า ง่ายไหม ไม่ต้องถามเณรหรอก เพราะเณร ง่ายอยู่แล้ว เพราะเณร ยิ้มอย่างเดียว ใช่ไหม อย่าใช้อารมณ์นะ ถ้าใช้ใช้อาวุธนะ ก็ตัวเล็กไง ถืออาวุธไปด้วยไง <laughs> ประมาณนั่นแหละ